มาลอง final โบรีโวแปรผัน คือเรื่องติด boost ไวอ่ะไม่ต้องสงสัยเลยอันนี้อยู่ที่เกียร์4นะเนี่ย
ความเร็วมันขึ้นแบบว่านุ่มนวลนะพี่แบบไปยังไงนะ
ก็มันเป็นอาการของโบแปรผันเป็นอย่างนี้แหละมันจะนุ่มๆ
ครับพี่
FLEX ทำทั้งทีมันต้องมาธรรมดา รอบนี้มาลอง final ตัวที่เป็นโบรีโวแปรผัน มีทั้งแบบ ball bearing แล้วก็แบบ
อ่า
bush ธรรมดา แล้วก็มีใบให้เลือก 2 ขนาด 40.6 กับ 43 mm ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยว่าต้องการแบบไหน มาเดี๋ยววันนี้มาลองให้ดู อันนี้เป็นตัว ball bearing นะ ขนาด 40.6
40.6นี่มันเหมาะกับรถแบบไหนพี่
ถ้าเกิดเป็นเครื่อง 2.4 เกียร์ออโต้
ครับ
ผมแนะนำว่า 40.6 พอ แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดาได้ 2 ไซส์เลย
ครับพี่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง 2.8 แนะนำเลยว่าเป็น 43 เท่านั้นไซส์เดียว
ครับพี่
ถามว่าคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้จะไม่มี remap นะ คันนี้จะใช้ตัวกล่องอย่างเดียวครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเทอร์โบกับเราสามารถขอไฟล์ผมได้นะ เครื่อง 2004 เนี่ยจูนทั้งหมดแล้วว่าเป็นใบ 43 หรือว่าใบ 4.6 ลงตัวแน่นอน แล้วก็จะมี หัวฉีด FLEX Street Plus แล้วก็จะมีแกนปั๊ม บอกแล้วว่าเปลี่ยนหัวฉีดต้องเปลี่ยนแกนปั๊มด้วย
อ่า
คู่กัน cam ไม่มีมี intake ของ FLEX แล้วก็มีตัวอินเตอร์คูลเลอร์ชุดใหญ่ของ FLEX ระบบกรองอากาศเปลี่ยนทั้งหมด ระบบน้ำมันไม่มีไปลองดูกัน
นี่พี่
จม
ใช่
ก็เดี๋ยวรอขับแบบธรรมดาให้ดูว่าเหยียบแล้วเป็นยังไง
ครับ ครับพี่
อันนี้อยู่ที่เกียร์4นะเนี่ย มาเกียร์5ดูอ่ะเกียร์5
อ่า
เดี๋ยวเกียร์5รอบละ2,000กว่าอ่ะเนี่ยเกียร์5 เนี่ย
อืม
boost ก็มีอะไรเห็นป่ะเนี่ย
ใช่
รอบหนึ่ง2,000เกียร์5เนี่ย
อ่า
เกียร์6อ่ะ นี่เกียร์6นะเกียร์6
ก็มี
นะ เกียร์6
อืม
อยากแรงเกียร์ลงนิดนึงเกียร์5เกียร์5รอบ2,000กว่า ไง
ติดโคตรไวเลยพี่
ถามว่ามันขับง่ายหรือแตกต่างจากโบที่เป็นโข่งธรรมดายังไง คือ boost ไวอ่ะไวแน่นอนขับง่าย แต่ว่าโบแปรผันเนี่ยจะ set boost อ่ะเยอะมากไม่ได้ที่แนะนำว่า 30 35 คือ max ละถามว่าจริงๆแล้วปรับได้มากกว่านี้ไหมปรับได้แต่อายุการใช้งานต่างๆมันจะสั้นลงโบแปรผันไม่ได้มีแค่ตัวโรเตอร์อย่างเดียวมันมีตัวคีบด้วย
ครับ
เมื่อ boost สูงๆคีบจะละลาย
อ่า
คนขับรถใช้งานทั่วๆไปอ่ะแนะนำโบแปรผันใช้งานโอเค
ครับพี่
แต่คนที่ขับรถแบบว่าชอบการดึงหนักลูกดึงหนักๆอ่ะ
อ่า ครับ
หรือว่าคนที่ใช้แบบ boost เกิน 40 อ่ะแนะนำว่าโบโข่งธรรมดาครับ
ครับพี่
มันกว่าเยอะ เกียร์6นะกล้องดูนะเกียร์6รอบพันกว่า
อ่า
กดปืดอะไรลอยเกียร์6ไป ไง สบาย boost มา เป็นไง
ความเร็วมันขึ้นแบบว่านุ่มนวลนะพี่แต่ไปยังไงนะ
ก็มันเป็นอาการของโบแปรผันเป็นอย่างนี้แหละมันจะนุ่มๆแต่พวกโบโข่งดิบเนี่ยกระแทกกระแทกวัยรุ่นน่ะชอบโข่งดิบอยู่แล้วแต่พวกที่ใช้งานจริงๆหรือว่าคนมีอายุนิดนึงจะชอบโบแปรผัน
ครับพี่ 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 คนถามว่ารถที่แบบว่าทำน้อยสุดแล้วมันใส่โปรแกรมแปรผันได้อะต้องทำอะไรบ้างพี่
ถ้าเกิดใส่โบแปรผันลูกนี้ใช่ไหมเครื่อง
ใช่
2004 ใช่ป่ะ
ครับพี่
ยังไงพี่ก็แนะนำให้มีหัวฉีดอะกับปั๊มอะเพราะว่าโบลูกนี้ออกแบบมาใหญ่พอสมควรแต่ที่ติด
ครับ
boost ไวอะเพราะว่ามันเป็นแปรผันมาช่วยแต่ตัวใบใหญ่มากนะ
อ่า อ๋อครับพี่แล้วโบแปรผันเนี่ยพี่มันสามารถแช่ได้ไหมพี่
เหมือนที่บอกถ้าเกิดเป็นคนชอบขับแช่แบบว่าแช่180 200 นะนี่เรียกว่าแช่นะพี่บอกเลยว่าตั้ง
อ่า
boost ประมาณอย่าเกิน30มันไม่พังทั้งแปรผันทั้งไม่แปรผัน
ครับพี่ครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้ง boost 40ยังไงก็พังมันร้อนอ่ะแช่งั้นไม่ไหวอยู่แล้ว
ครับพี่
คือเรื่องติด boost ไวอ่ะไม่ต้องสงสัยเลยคือเทอร์โบรุ่นนี้ทำออกมาเพื่อให้คนที่ชอบติด
ครับพี่
boost ไว
อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณชอบติด boost ไวด้วยแล้วก็ชอบซิ่งด้วยไม่แนะนำนะไปเทอร์โบโข่งดิบเลย
ครับพี่
ดูอีกทีนะขับธรรมดาเกียร์3นะเกียร์3รอบนิดเดียวไม่ถึง 2,000 กดเนี่ย
อืม
เป็นเกียร์ เนี่ยเห็นนะ พูดถึงเรื่องเสียงหอนโบแปรผัน
ก็ดีนะพี่ให้เคลียร์ไปเลย
โบแปรผันเนี่ยเราเบิ้ลอยู่ที่คุณจอดรถเบิ้ลอยู่กับที่อย่างเงี้ยเหยียบลงไปป้างคีบจะอยู่ทรงหนึ่งเวลาถอนคันเร่งออกคีบจะหุบอยู่อีกทรงหนึ่ง
ครับพี่ ครับ อ่า
ดังนั้นจังหวะที่มันหดหรือมันขยายเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรูปเนี่ยความเร็วลมมันเปลี่ยนเสียงมันจะเกิดนิดนึง
โอเคครับก็เสียงหอนก็มีประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูว่านอกรถมันมีเสียงหรือเปล่าแล้วเสียงมันดังประมาณไหน
นิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยมีอยู่นิดนึงนะเห็นไหมพอถอดเล่นปุ๊บฟู
ครับพี่
นิดนึง เร่งปุ๊บพอถอดปุ๊บฟูนิดนึงมันเบาๆอยู่ข้างนอกได้ยินบ้างแต่อยู่ข้างในผมว่าเบาตัดสินใจเองนะว่าโอเครับได้หรือเปล่าแต่ผมว่ามันดังนิดเดียวอ่ะไม่ใช่แบบดังแบบขนาดแบบรำคาญอ่ะถ้าคุณไม่ใช่คนแก่อายุแบบว่า60อะไรเงี้ยก็คงมันจะไม่รำคาญอ่ะ
ครับ อ่า
บูทประมาณ30โอเคนะประมาณนี้
ครับพี่